สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสี่คนนะคะ ในรายการซุปตา
พาเที่ยว
ก่อนที่เราจะทำการตัดต่อด้วย Final Cut Pro เราจะต้องเตรียมมีเดียต่างๆให้พร้อม เช่น คลิปวิดีโอ ไฟล์เสียง หรือภาพนิ่ง วิธีการนำไฟล์เหล่านี้เข้ามาใช้ สามารถทำได้ง่ายๆ ไปที่เมนู เลือกไฟล์ Import แล้วก็ไฟล์ หลังจากนั้นไฟล์ที่เลือกจะไปปรากฏในหน้าต่างของเบราว์เซอร์ตามที่ต้องการ เราสามารถดูตัวอย่างคลิปวิดีโอได้โดยการดับเบิลคลิกไฟล์นั้นๆ ภาพจากคลิปวิดีโอจะไปปรากฏอยู่ในหน้าจอของ Viewer คลิปที่ได้เลือกมาเราอาจจะไม่ได้ใช้งานตลอดทั้งคลิป แต่อาจจะใช้เพียงบางส่วน เราสามารถทำการเลือกจุดเริ่มต้น In Point และจุดสิ้นสุด Out Point สำหรับการกำหนด In Point และ Out Point นั้น เราสามารถใช้คีย์ลัดบนแป้นพิมพ์ได้คือ ตัวอักษร I แทน In Point และตัวอักษร O แทน Out Point โดยท่อนวิดีโอที่อยู่ในระหว่าง In Point และ Out Point คือวิดีโอในส่วนที่เราต้องการ ส่วนซ้ายบนของหน้าจอ Viewer จะบอกเวลาของคลิปวิดีโอนั้นๆ เราจะเห็นตัวเลขเป็นสี่คู่ คู่แรกจะบอกเวลาเป็นชั่วโมง คู่ต่อไปจะบอกเป็นนาที วินาที และเฟรม ตามลำดับ เราสามารถนำไฟล์ที่เลือกแล้วจากหน้าต่าง Viewer ลงมาที่ไทม์ไลน์ได้เลยด้วยการลากลงมาได้ทันที เพื่อให้วิดีโอมีความต่อเนื่องและมีลูกเล่น นักตัดต่อส่วนใหญ่จะใส่ Transition แทรกระหว่างคลิป การใส่ Transition บนไทม์ไลน์ คลิกขวาที่ Edit Point แล้วเลือก Add Transition Cross Dissolve โดยปกติแล้วหากไม่มีการตั้งค่าใดๆ Dissolve จะเป็น Transition เริ่มต้นเสมอ หลังจากที่เรานำไฟล์มาเรียงต่อกันจนเป็นเรื่องราวแล้ว ถ้าเราต้องการนำวิดีโอที่ตัดต่อไปใช้งาน โดยไม่มีการลดทอนคุณภาพของภาพและเสียง ก็ให้ทำการ Export ไฟล์แบบ QuickTime Movie เลือกไฟล์ Export จากนั้นเลือก QuickTime Movie ใน Setting ปกติแล้วมักจะใช้คำเดิมคือ Current Setting กำหนดว่าถ้าต้องการใช้งานภาพหรือเสียง ซึ่งปกติแล้วจะเลือก Audio and Video ถ้าต้องการวิดีโอที่มีทั้งภาพและเสียง หลังจากที่เรา Export ไฟล์วิดีโอเสร็จเรียบร้อย เราสามารถนำไฟล์วิดีโอนั้นๆไปใช้งานได้ตามที่ต้องการ
เมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้จักนะ คำว่ารักปรัชญาเนี่ยเกิดมายังไงเรายังไม่รู้
เออค่ะ
แต่พอเรามาทำแล้วเราเพิ่งมาเรียนรู้ตอนที่ว่าฟังในหลวงท่านดำรัสแล้วก็มีโครงการต่างๆขึ้นมาในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง มันเป็นคำพูดที่เราคิดในใจว่า ฉันไม่เคยคิดเลยว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จะเป็นคำที่เป็นอมตะและเปี่ยมคุณค่าหาที่เปรียบไม่ได้ จากที่เราได้ทำแล้วเราได้สืบทอดบรรพบุรุษแล้วในหลวง ท่านดำรัสไว้ตรงกับตามที่ว่าบรรพบุรุษเราทำมาแล้วเราก็ได้สืบทอด จนกลายเป็นว่า ตอนนี้เราเรามีแต่ความสุข